อืมหนูนั่งลง
ลายอวกาศ
หนูนั่งตรงนี้อืม
พี่ดา เอาบรรยาย
นั่นเด้อพี่หวานมาแม่
อืมอืมแต่ก้มหน้าไปอีกใกล้
เอามายืนกันแม่น้ำเงินมาเอ้ยน้ำเงินเดี๋ยวถูขาหาน้ำเงินมาเร็วพากันเขินเอาไปยืนกันแม่เอาเออ อืม
ๆแล้วนี่ไม่ติด
เดี๋ยวเอาปลาทูถือถือปลาทูนำ
น่าตลก
เอาเร็วถือปลาทู
Happy birthday Happy birthday
ถือปลาทู
Birthday Happy
เอาเร็วพี่หวานพี่หวานมา
Happy birthday พี่หวาน
พี่หวาน
อยู่เอาเป่าเร็วเย้เอา
พี่หวานถือปลาทู
วันจำไม่ได้
เป่าเลยเป่าอีกเอาน้ำเงินช่วยหน่อยน้ำเงินช่วยหน่อย
เอาเอาฉาก
ช่วยอีกเร็วเร็ว
พี่หวานมาแม่
อู้เอาอีก
โอ้น้ำลายเต็มแล้ว
โอ้ โอ้โอ้อีกอันหนึ่งน้ำเงินเอ
เอาตบตบมือตบมือ
เขียน
อ
อะไรอ่ะ
โอ้
มีป้ายช็อกโกแลต
อร่อยไหม อื
ป้ายช็อกโกแลตน้ำเงิน
มอื
ป้ายกินป้ายช็อกโกแลต
ม
โอ้
กินแบ่งป้าย
ด้วย
ป้ายช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตด้วย
กินด้วยสิ
อ้าวคุณแม่ที่ตัดมาแล้วเหรอ
เอาอันนี้ขาดใคร
เฮ้ยทำไม
ไม่ได้
พี่นะ
ใส่น้ำแล้วควันขึ้นนะ
อันนี้ นี่อันนี้
น้ำเงิน น้ำเงิน
นะ
อันนี้ยูริไม่ได้มา
อืม
วันนี้ไม่ได้มาวันนี้ไม่สบาย
อดกินเค้ก
อืม
อู้อร่อยไหมน้ำมันกินด้วยหน่อยขอกินนิดหน่อย
เอาตักตัก
ไอเนี่ย
กินสมัด
อืม
อืมเป็นใบไม้เอ้ยมันเป็นช็อกโกแลต
จื เหมือน
ตัก
ไม่เอาจานกลับมาแล้ว
เดิม
อ่ะ
เอาไม่มีเขียนณดาเหรอ
ยังไงอ่ะ
อืมเผ็ดตรงไหน?